สบายดีสบายดีสบายดีเด้อหมดทุกคน มาพบพ้อกับช่องมิ้นอินดี้ ค่อยค่ำยามแลงมาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้า สิมาเฮ็ดกิน มื้อนี้ได้ปูนา ปูนาเพิ่นขุดมาใหม่ๆนี่นะ ส่วนหลายสิมีแต่โตแม่ซุมเจ้านี่ ปูแคมบึงหั้นนะโตมันสิออกดำๆมันนี่แหละซุมเจ้าแคมน้ำแคมบึงหั้นนะ เพิ่นเอามาขายถุงหนึ่งห้าพันกีบหมดนี่หมดนี่สามพัน หมดนี่สี่สิบบาทซุมเจ้า อืม หมดนี่หาสี่สิบบาทได้ซุมเจ้านับเอาเองว่าจักโตหลายเติบประมาณได้เลยสองโล ประมาณนี้แหละประมาณสองโลซุมเจ้า ก็ซื้อมาสิเฮ็ดเอ้อเอ้อกับปูใส่น้ำ ใส่ผัก หอมป้อมผักบัวกิน บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยาก โอ้ตัวลายมีแต่ตัวแม่น้ำมันเด้อซุมเจ้าเด้ออองมันก็สิน้ำ สิปิ้งให้ลูกข่อยจักสามสี่อองเหลือน่ะก็สิขวัดขวัดเอาน้ำมันมันแล้วก็ กะโตมันก็สิไปตำตำแล้วกรองเอากรองเอาน้ำขุ่นๆมันหั้นนะ แค่เปรียบเทียบก็คือ แค่เปรียบเทียบใส่หมักนัดหมักม่วงกับกวนหมักนัดเออประมาณนั้นแหละคั้นเอาแต่เนื้อคั้นเอาแต่น้ำขุ่นๆมันแล้วเราก็สิมาเอ้อใส่ผักบัวหอมป้อมมาติดตามกันเด้อเจ้า ว่าข้อยสิเฮ็ดแนวใด บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยาก ก็เลยพอดีอะนะเห็นเขามาขายอยู่บ้านบึงหวะก็เลยซื้อเอาสามพันกีบก็ตกอยู่สี่สิบบาท ประมาณนี้แหละซุมเจ้ามาติดตามกันเด้อว่าข้อยสิเฮ็ดแนวใดกินขั้นตอนในการเฮ็ดเอ้อกะปูกินแบบลาวๆเขาเฮ็ดแนวใด มาติดตามนำกัน นี่ซุมเจ้าอันนี้คืออองกะปูเด้ออองกะปูมันสิมีมันปูเต็มอยู่นี่ ข่อยแกะแหละข่อยแกะแล้วข่อยขวดเอาโอ้ยบ่หมดสำหรับซุมเจ้ายังอยู่ ยังหลายจนสิขวดใหม่นี่เด้ นี่น้ำมันปูเด้อนี่เด้อน้ำมันปูนาเฮาสดๆเลยนี่ อันนี้คือกระปูข่อยทำความสะอาดเรียบร้อยเลยข่อยสิตัด กล้ามตัดแข้งตัดขามันแล้วข่อยสิเอาไปตำเออไปตำแล้วกรองเอาน้ำมาติดตามกันเด้อ เจ้า อันนี้คือกระปูที่ข่อยตัดตีนตัดมือออกเรียบร้อยเลยเด้อ ข่อยสิตำเออนี่เด้ ตีนมือมัน ทิ่มเอาแต่กระโต อืมมันจังตำง่ายแล้วก็กรองไวกว่า ไปไปตำกันเลยบาดนี้ ตำไปเรื่อยๆซุมเจ้าไปตำไปจนมันมูนแล้วเราก็จังสิมากรองเอาน้ำมัน ตำไปเรื่อยๆมันคักอะไรกระปูน บางคนเขาก็เอาหมดนี่เลยแต่ก็สิกรองเอาน้ำมัน เหลืองๆนี่มันปูมันอะไรจังมันมัน กรองเอาน้ำมัน นี่เด้ ได้สุกเจ้า เอาก็สิกรองไปเรื่อยๆอันนี้ค่อยเอาไปปั่นเด้อค่อยตำเอาน้ำ ค่อยตำมันนะเทื่อหนึ่งแล้วก็เอาสิเอาไปปั่นปั่นมันหมุนคักแบบนี้คักเด้อสุกเจ้าเอาไปปั่นเอาสบายกว่า แล้วก็มากรองเอาน้ำขุ่นๆมัน แล้วเลยได้ นี่ ผลที่ได้รับนี่เด้ นี่ น้ำปู ตัวเรืองๆน้ำมันปูเราจุเจ้าตัวขุ่นๆนี่เนื้อปู อืมหลังจากเขากรองเหี่ยมห้อยแล้วเขาสิไปต้มไปเอ้อได้บาดนี้ ไปต้มไปไปต้มไปเอ้อ นี่เรียบร้อยแล้วน้ำปูเฮา จากนั้นเฮาสิไปเอ้อ นี่สุมเจ้าข่อยจงสามอองเม็ดให้ลูกข่อย ข่อยนะเอามันตัวที่ข่อยควักนะใส่ให้ใส่อองอีกให้มันเต็มอองจงเป็นในทีมน้อยลอยลีลาสามออง ใส่เพิ่นกินเบิ่งเราบ่เคยกินนั่นนะปูนาจับมันนี่จักเทื่อแต่เกิดมา เออลองเบิ่งมื้อนี้ สิลองให้ลูกซีมเบิ่งย่านลูกแพ้อืมซีมเบิ่งหน่อยหนึ่งลูกว่ากินกินก็เลยอ้อให้ลูกหน่อยหนึ่ง ปิ้งอันนี้สุกแล้วก็จังสิได้อ้อน้ำมันนะกระปูข่อย ข้างหมอเฮียมห้อยแล้วซุมเจ้า อืม เอ้ยป้อนเขาลูกนะฮะ ก็ยังบ่ได้ปรุงเลย ก็บ่ได้เฮ็ดไฟแห้งนะไฟอ่อนๆ แต่เบิ่งเด้อซุมเจ้าบัดมันผุเนื้อมันผุคักๆแล้ว แกงใส่ผัก ผักหอมป้อมผักบัวแล้วก็ใส่อันน้ำผักขะแยงหน่อยหนึ่ง เฮ็ดคืออ่อมเขียดนี่นะซุมเจ้า จะหน่อยสิป้าให้หมอฟดก่อน ขอยสิไปตำหมักเผ็ดก่อนเด้อซุมเจ้าเด้อ
อาบน้ำแล้ว บ่
กำลังสุกคุณเจ้ากำลังสุก ก็จะเอาผักลงเลยนะ นี่คือผักเฮาเนี่ยลงเลย เปิดน้ำอุ่น ลืมใส่มะกอกเลยไปเอากอกมาใส่ เขิดออกบอกคือออกไข่คือเจ้า
ป้าป้าแบบได้ข่อยนะ
น้ำปลาป้านี่ก็มือคิ้วก็คิ้วมือบ่คิ้วก็บ่คิ้วนะ บ่คิ้วดอก ซีต้มอยู่มื้อนี้
จะใส่น้ำลายเด้อ เพราะว่า
นี่ซุมเจ้า อ๋อกระปูข่อย ก็ใส่มะกอกนำ ใส่มะกอกสามหน่วย อันนี้คือมันปูแต่ข่อยขวัดออก มันปูก็จะเอาลงเลย ลงตำทะ อืมแต่แซ่บ ใช่ว่าพออีตูเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บละ ถามมากอกเปื่อยหน่อยหนึ่งเขาจากสิปรุงชุมเจ้า ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อ สบายดีสบายดีตอนเย็นเด้อสบายดีมาทุกคนมามากินข้าวชุมเจ้า
ยังเลยแบบได้แล้วนี่
อืม
หมุนมา
What? What the hell?
แซ่บแซ่บจักไปสั่งวัดมาแฮวตะเฮา
แม่
ออกกระปู
คงถึงหน่อยร้อยลีลา
อืมข้าวเหนียวเหนียวเลย
อืม
ข้าวเย็น
เดี๋ยวติดมือ
เอากระปูหน่อย นั่นน่ะเราได้กำนั่งตักแม่อยู่ จ้ำเจ้าค่ะที่เราได้ละกินอองกระปูสิน้อย อืม
ยังไม่ได้กินเอื้อมนะ
กินหมดมือเลยจะขนมจะยัง นมก็กินแล้วได้กล่องหนึ่ง อ่ะหมดแล้วเขายังปีกประตู ปิ้งปลาทูทับ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินลูก
อืมน้ำหนัก
แซ่บป่ะ อ้าวสุดนะ กินยำห้องกระโปงอีกแล้ว เบิ่ง
ยังวันนี้เขา
ไม่บอก
อืม
กลางเขา
อืมค่ะ
เขายายติมนะเนี่ย
เออเขาแล้วมันเหนียวมันอันนั้นเนาะมันอ่อนอยู่แล้วมาอุ่นขึ้นมันยังเหนียว
อ่อน เอาลูกจับลูกกินอะไร
หิวน้ำ
อ้ายนางเนี่ยกินอองกระปูบักหนึ่ง มันมันหนึ่งบัว
กินกับข้าวเจ้า
ไข่กระปูด้วยลูกเอิม
ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำ
ไปเอาไปในเดเดน้ำนะ
เหนียวมันเหนียว
ไปเอาเฮียพ่อเอาน้ำเฮีย
คนเห็ดแขดแขนกว่านี้เขาเห็ดไม่ได้สด
อืม
ใส่เจ้าลงใส่เจ้ามั้ย
ปรุงข้าวเจ้า
ไปเจ้าลูก
อืม
ไม่ไปกันนะ ลูกแซ่บปะ โอ้กินหน่อยว่าแซ่บเลย แซ่บแล้วกินลูก
อันนี้มันยังว่าอีมิน
ยัง
นี่ไงเหนียวนะ
อืม
อ่ะ
น้ำหมดนะ
หมดอ่ะ
อืมน้ำกระเบือ
เด้อแน่นอน
อืม หอมผมหมดนะ
เขียนแทนหมดแล้วนะ
หนาเฮ็ดไปเลย
แซ่บๆไปน้อง
พี่โตจึงเอาขาย
แซ่บบ่ลูก
แทบจะตาย
แซ่บบ่
น้องอื่นแล้ว
ยิ้มแล้วไปไปนั่งลูก ไปไปนั่งมองจับไป
ไปกินน้ำก่อน
ไปลูก ไม่สิกินเลย
อุ้ยโบเมน ว้าว
เอาลูกไป
แซ่บแซ่บ
ไปลง นางลงไปนั่งลุมไปลูกไป
น้ำหมดละ ก็กินน้ำหมด
กินอองกับปูทิมเนาะ ปากกันยังเดียว
มันกินยังบ่เขาว่าแบบจำหยุดนะ
อืมก็เป็นซึมๆเนาะแบบที่มันโซเนี่ย
เป็นจาน แม่นเริ่มกินอาหารเลยเนี่ย เรื่องหิว หยุดตายดิ
เบิ่งอาการมันเหรอมันซึม ปกติมันสีเฮามันสิยางเลาะกัด ไม่ใช่อะไรเลย
โทษว่าจะแบบ ฮะ รอดมาเลยเนี่ย หืม เออมันกินอยู่ในท้องมันเบอยู่ ฝน อยู่ให้ฝนนะ
มันเลย
มีสาบมันมันว่ะ นี่ก็ข้าวเจ้านะเข้ากัน เขานี่ก็เขามันเหนียวเขานะ มันติดมือโพดขายไอติมนะอ่อนโพด เขาจะผ่าเสร็จมือมาหน่อยหนึ่ง
เอาแต่มือก็บ่มีละ
ก็ยังผ่าอยู่กระดิกกระดิก
แพ้ตะโลไปใส่บ่ที่ก็อยู่ในเนี่ย
เออ ก็คือว่าเห็นเหนียวอยู่
แพ้ตะโลนะ
จะมาเลย
เอ้าหมายเลย
อืม
เอาไปถึงแล้วมัน
ไปแห้ง
สับหลาย สับจับเป็นนางอ่า
นี่จับ
มาแม่มอนมา ทำนะแม่แม่กดให้ เอาลูกอ่ะอืมผู้
อืม
อืม แซ่บเลยลูกเคยกินแล้วบ่อ่ะ
แซ่บได้ลูก
บอกกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีเด้อราตรีสวัสดิ์